คุณดูไม่ค่อยดีเลยนะคะ ไม่สบายหรือเปล่า
ผมเจ็บ
สักวันคุณจะหายเจ็บ แค่อดทน อย่าลืมนะคะว่าคุณมีห่วง
มันไม่ใช่ห่วง แต่มันเป็นโซ่ตรวนที่รัดคอผม ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใครจะจูงไปทางไหนก็ได้ จากโซ่บุญคุณที่ผมต้องตอบแทน ผมต้องไปอยู่ในที่ที่ผมไม่ได้เลือก ต้องอดทน เพื่อความถูกต้อง
เพราะเมย์ใช่ไหมคะ ที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ ถ้าเราไม่เจอกัน
ลึกๆผมรู้ว่าไม่เคยมีใครเห็นค่าของผม ไหมเห็นแค่ผมเป็นเครื่องประดับของเขา แม่เขาก็ไม่เคยเห็นหัวผม ทุกคนเห็นแค่สิ่งที่ตัวเองต้องการ ผมเสียใจนะเมย์ ที่ผมรู้ว่าผมทำให้เมย์เดือดร้อนแต่ผมก็ปกป้องเมย์ไม่ได้ ผมจะทำก็ได้แค่ ทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อเมย์
เพื่อเราค่ะ ทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อให้เราภูมิใจ ว่าความรู้สึกของเราจะไม่ทำร้ายใคร ถึงมันจะเจ็บ แต่เรายังสามารถสบตาใครได้ ว่าเราไม่ได้ทำผิดอีกต่อไป เราเจอกันผิดเวลาค่ะ เรื่องของเรา มันไม่มีวันเป็นไปได้
ผมไม่อยากให้เมย์ต้องฝืนใจตัวเอง ไม่อยากให้เมย์ต้องทรมานเหมือนผม ทำไมไม่ได้รักนก
เมย์ไม่ได้แต่งงานกับนพเพื่อความปลอดภัยของตัวเองค่ะ
เมย์
เมย์ไม่จำเป็นต้องกลัวเขา ที่จริง เมย์จะตอบโต้เขาก็ได้ แต่เมย์ไม่อยากทำ เมย์ไม่อยากให้มีคนต้องลำบากใจเพราะเมย์
ผมอยากให้เมย์นึกถึงตัวเอง ผมไม่ได้มีค่าอะไรที่
คุณมีค่าในใจของเมย์เสมอ เมย์ขอสัญญาข้อหนึ่งได้ไหมคะ หลังจากวันนี้ เมย์อยากให้คุณยอมรับ และกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวด้วยความสุข เมย์อยากเห็นคุณยิ้ม ได้ความสุขจริงๆ คุณทำเพื่อเราได้ไหม
ได้สิ ขอบคุณนะ
อยู่แห่งไหน รักแท้ที่ใจเสาะหา ฉันพบเพียงความเววา และน้ำตารินหัวใจ
เมย์รักคุณนะ
เพื่อความรักฉันทุ่มเทสักเพียงไหน แต่ทำไม ไม่เป็นเหมือ ฝัน ฉันต้องรับชะตาที่ไร้ความเมตตาอีกนานเท่าไร เหมือนคนตายทั้งเป็นที่ยังหายใจ หรือเป็นเวรและกรรมที่เคยทำร่วมกันใช่ไหม จะให้ชดใช้อีกแค่ไหน ถึงจะพอ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่า มันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก